ภารกิจของทีมงาน สุรัตน์ ขาข้าวครับผมหรือว่าทีมงานสุรัตน์โคกหนองนาครับ ตอนนี้ใกล้จะ เสร็จเป็นรูปร่างแล้วครับสำหรับโคกหนองนา3 ไร่นะครับ เอาสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้มารายงานความคืบหน้าของ ทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวครับ ลงโครงการโคกหนองนา3 ไร่ครับพื้นที่แห่งนี้ วันนี้วันสุดท้ายครับผมน่าจะเรียบร้อย น่าจะพร้อมส่งงานแล้วครับ3 ไร่ จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูครับผมว่า ในพื้นที่3 ไร่นั้นนี่ ออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของเราก็ รถขุด kobelco SK200 ครับ กำลังเคลียร์ลิง ต่อไม้เลยนะ เสร็จนี่ก็ย้ายแล้วครับ เสร็จนี่ก็ย้ายแล้ว ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของ โกเบครับผม มักเทน โอ้คุณลุง เดี๋ยวมาดูคุณลุงหน่อย อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
ครับ
โอ้เสร็จแล้วบ่นี่
บาทเสียให้บาท
เสร็จ แล้วนะ
ไปไอ้อยู่โต
เอาต่อ
นี่ไม่ใช่พี่น้องผมไอ้โตอยู่กับเขาก็
นี่นะอ๋อนี่กี่ไร่นี่
สวยเนี่ยจะนายตะมือ
สวยไหม พื้นที่กี่ไร่ครับนี่3 ไร่บ่
จะนายอยู่ไปถ่ายเลยหนู
อ๋อเด๋ยวไปถ่ายดู
เด็กถ่ายกันน้องเลยี
วันนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละ
มือแค่นี้แม่
เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับ3 ไร่ พื้นที่3 ไร่นี่ รู้สึกว่าจะใช้ประโยชน์ได้ พอสมควรเหมือนกันนะครับ3 ไร่ ถอยดินเป็นบริเวณกว้างนะครับ ตอนนี้1บ่อครับ ความลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณ5 เมตรครับ5 เมตร ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ หมุดที่ปักไว้ก็ยังอยู่ครับ นะหมุดที่ปักไว้ยังอยู่ ก็ตรวจงานก็ตามนี้เลยครับ ที่ปักหมุดไว้นะครับ ขุดอย่าเพิ่งเอาหมุดออกนะครับ เอาหมุดออกนี่เดี๋ยวเขาว่าเรา ขุดคัดเคลื่อนจากของเดิมนี่ ช่วยอีกครับ เอาหมุดไว้งี้แหละเดี๋ยวให้ เจ้าหน้าที่มาตรวจก็ หมุดยังอยู่ตามที่เขาปักไว้เลยไม่มีการออกนอกเขตนะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ฝั่งโน้นนะครับ จากบ่อเดิมครับไล่มา ตามคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ ไหลมาเวียนบรรจบกัน จุดตรงนี้ครับ โอ้โห ดูครับ ฝีมืออยู่นะฝีมืออยู่ ทีมงานนี้ ไล่คลองไส้ไก่ไปโน่นอีกครับ บริเวณกว้างพอสมควรครับผม3 ไร่นี่ ปลูกไปเลย เดี๋ยวมีต้นไม้มาให้ปลูก แต่รู้สึกว่า ลงลึกแล้วนี่ น้ำไม่ออกนะ แสดงว่าชั้นดินนี่หนามาก ต้องรอน้ำฝนครับ ดินแบบนี้น้ำอยู่แล้วอยู่เลยครับ เดี๋ยวดูมุมกว้างครับผม โอ้โห เอาให้เพื่อนๆดูครับ3 ไร่ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ ตอนนี้ก็ ปกติแมคโครอยู่2 คันครับขุด2 คันXCMG คันหนึ่งแล้วก็โกบิโก้ครับ XCMG ไป อีกงานหนึ่งแล้วนะ สวยมากครับบริเวณนี้สวยมาก ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ โคกหนองนา3 ไร่จะ สวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวเราจะมาดูภาพมุมสูงครับผมว่า ถ้าเราบิน โดรนขึ้นถ่ายภาพมุมสูง จะออกมา งดงามขนาดไหนครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นโดรนให้ดูครับผมภาพมุมสูงนะครับผม โอ้คนขับ
ไอ้โตเนี่ยเอาไปไว้ที่นาครับมีคน
ฮะ เอาสวัสดี
นะครับผม
โอ้นี่
ไม่เจ๊ทุ่มเหรอ
คนขับ ขับกี่วันแล้วนี่
ครับตั้งแต่วันที่1ครับ
นี่
ครับ
3-4 วันแล้ว
เป็นไงโคเบโก้
เร็วครับเร็ว
ฮะ
เร็วเร็ว
เร็วไหม
ไวครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจตครับ
เจด
ครับ
อยู่บ้านไหน
นี่แหละบ้านสีคิ้ว
บ้านสีคิ้วนี่นะ
ครับ
ย่า โอ้เอาเดิมครับไอเดิมขับคูโบต้าไหมเหรอ
ทำนาช่วยคนน้องนา
มาวันแรกแกให้ขับคูโบต้าวันหนึ่ง
เออ
แล้วก็วันที่2ที่พี่ไปถ่ายอยู่บ้านน้องเต็งครับ
เออ
นั่นแหละขึ้นวันที่2
นี่ไป
นี่นะ
ครับ
จมพระนี่ไป
อ๋
ขึ้นคันนี้วัน
จมพระ
อ
แรก
โอ้
นี่ใจจมพระมัน
นี่ครับ อายุเท่าไหร่นะเจด
24ครับ
24
ครับ
โอ้ยังเด็กอยู่เลยนี่ ฝีมือเลยครับ อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับรอให้เขามาตรวจดู
เก็บนี่เลย
อันนี้เหลืออะไร
เราเอาตอออกจากที่
เทลิงตอเนาะ
เอาไปเทศจะหน้าไปเทศไปนู่น
โอ้โห โกเบโก้ SK 100ปกติขับตัวไหน
หลายรุ่นครับ
ขับไปรุ่นมาแล้ว ขับไมโครแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ19
19 ขับกรุงเทพบ่
ครับ ครับอยู่เมื่อก่อนครับอยู่บริษัทนภาบูมยาว
ไปเรื่อย
นภา
ครับได้สวยนี่ครับได้สวยนี่
บูมยาวลอกบ่
ครับไอ้ขุดดินขึ้นจากอุโมงค์
อ๋อเจ็ด
แล้วก็นี่ก็เดินสายไปกับ ขุดร่องมะพร้าวบ้างทำถนนบ้างไปทั่วเลยครับ
โอ้แม่
เฮ้
ครับได้สวย ครับได้สวยนี่
โอ้อันนี้เราตักขึ้นดำใช่ไหม
จากขึ้นดำ
อ๋ออันนี้เครื่องอะไรเครื่องยนต์อะไร
เอาต้นไม้ออกไปจะได้ เอาต้นไม้ออกไปจะ
ฮีโน่
ฮิโน่
ซีซู
สี่สูบความเร็ว นี่ แต่บุ้งกีมันจะเนาะพอดีพอดีเนาะ โอ้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ บินโดรนถ่ายมุมสูงหน่อยครับ ว่าจะฝีมือของ
เห็นไหมมีแต่ต้นไม้
ถ้ามาโอ้เยอะเป็นไรแล้วก็ปลูกใหม่
ช่างเจต <coughs> ฝีมือยังไง
นายต่างมาพันใจไป
จะไปทางไหนต่อเสร็จนี่
ไปนู่นครับจอมพระ
ลูกโต
จอมพระอีก
ครับจอมพระประมาณ3 ที่
อ๋อ
เราก็ทหารเรือโอ้ย
โอ้แล้วคัน
ลงมา
เอ็กซิมจีไปไหน
ไปก่อนแล้วไป
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
เมื่อเช้านะครับ
อ๋อ นี่ครับอ๋อเพิ่งขับได้กี่วันนะ กี่วัน
10 กว่าวัน
10 กว่าวันครับ โอ้เซียนเคยขุดโคกหนองนามาก่อนไหมนี่
เคยขุดอยู่ 101ครับ
แต่สนามน้าคนเรานากันเถอะ
ขุดละเอียด
ครับ
คือสบายสนามนี่
แสดงว่าสมัยนั้นยังไม่ใช่โครงการเนาะ
ครับ
ของ นี่นะครับ
ของหมู่บ้าน
เออ
ของที่เขา
นี่ครับ อยู่นี่ยาวๆนานๆ อันนี้ก็เดี๋ยวก็
ผลไม้
ถอยดินเอ้ยถอยดินอายกพวกไปเทไหนนี่
ไปที่บ้านไหน
อ๋อ
ลงมาอยู่
โอเคโอเคโอเคครับเอาทำงานต่อ
ไปเนาะ ก็ไม่อยู่เขาไม่ได้ไอ้
อาจารย์เจตครับคนขับรถแมคโคร ไม่เคยได้เจอหน้าครับปกติก็ได้ถ่ายแต่คลิปนะครับ นี่ครับ อายุ24เองครับ ขับโกเบโก้เป็นละ ฝีมือเหมือนกันครับน้อง ขอบคุณ FC พี่น้องชาว YouTube ครับผม ก็ฝากทีมงาน สุรัตน์โคกหนองนาครับผม หรือว่าสุรัตน์เอ็กซิวิเตอร์อะไรเงี้ย ฝากทีมงานนี้ด้วยครับผมก็ เอาคลิปมาฝากเพื่อนๆชาว FC พี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ได้นำเสนอ โคกหนองนา บ้านอะไรพ่อบ้านอะไร บ้านอะไรเนี่ย สระโอ้ย สระโอ้ย
อำนาจผิวคำ
ฮะ ไม่บ้านอะไรนะ
อำนาจผิวคำ
ชื่อบ้านอะไรบ้านเนี่ย
บ้านนองรักครับ
บ้านนองรักบ้านนองรัก โคกหนองนาครับผมเดี๋ยว
บ้านละออแล้วก็เธอบ้าน
ผมจะ
มันถ่ายรูปไว้หนอหวะ
บินภาพมุมสูงให้ดูครับผมนะ
ก้าวรูปต่างๆนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ช่วย
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ
เลยได้ก่อนเก่า เราขยัน